สายบุรีนี่รู้จักแค่ไหน บางคนจะเรียกเมืองสาย อยู่ที่เมืองสายนี่มาจากสายน้ำทั้งนั้น การเดินทางของคนจีนคนอะไร ที่มาอยู่ในสายบุรี มาทางเรือนะ อย่างเช่นคนอินโด ก็มาพักอยู่ที่สายบุรี อินโดเขามากับเรือไปจอดที่ท่าตรงนั้นขึ้นชื่อว่า ปะเสยะวอ
ผมเชื่อว่าทุกๆที่บนโลกมีมนต์เสน่ห์บางอย่าง ผู้คน บรรยากาศ สถานที่ วิถีชีวิต ที่บอกเล่าเรื่องราวผ่านภาพถ่ายหรือตัวอักษรไม่ได้ ที่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง ที่นี่ ปะเสยะวอ สายบุรีครับ ผู้คนที่นี่ทำประมงชายฝั่งกันซะส่วนใหญ่ จึงมีการแปรรูปอาหารทะเลในรูปแบบต่างๆ อย่างที่ผมกำลังกินอยู่นี่เรียกว่าข้าวเกรียบสดหรือกือโป๊ะนั่นเองครับ
ข้าวเกรียบอยู่คู่กับคนสายบุรีเนี่ยก็คือตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยก็คือเขามาทำเป็นอาชีพหลัก ชาวประมงออกเรือแล้วก็ปลาที่ได้อะส่วนมากปลาตัวใหญ่เนี่ยเขาก็จะส่งกับเถ้าแก่แล้วก็ปลาตัวเล็กเนี่ยเหมือนกับว่าเขาขายไม่ได้ก็จะมาขายกับเรา เราก็มาแปรรูปทำข้าวเกรียบอีกทีหนึ่ง
อร่อยกับกือโป๊ะแล้ว ผมก็มุ่งหน้าไปยังหาดวาสุกรี สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนสายบุรี หาดทรายที่ทอดยาว สุดลูกหูลูกตา น้ำทะเลที่ใสสะอาด เสียงคลื่นกระทบชายหาด ทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายจนเผลอหลับไป และหนึ่งวันของผมก็หมดไปอย่างรวดเร็ว แสงอรุณรุ่งของที่นี่งดงามไม่แพ้ที่อื่นเลยล่ะ ผมเห็นชาวประมงที่หากุ้งหอยปูปลาอยู่ไม่ไกลนัก หลังจากที่ได้พูดคุยกันอย่างถูกคอราวกับรู้จักกันมาก่อน ทำให้ผมได้ทราบถึงความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลแห่งนี้ นับเป็นความโชคดีของคนที่นี่ที่ได้ทานอาหารทะเลที่มีความสด และผมเชื่อว่าพวกเขาคงมีความสุขไม่น้อย ก่อนจะสายไปกว่านี้ ผมก็รีบพาตัวเองไปหาอาหารเช้าในตัวเมืองสายบุรี ก่อนที่จะเดินทางกันต่อ มีอีกหนึ่งสิ่งที่คุณลุงได้บอกกับผมก่อนที่บทสนทนาจะจบลง คุณลุงได้บอกว่าที่นี่มีอาหารที่อยู่คู่กับคนสายบุรีมาตั้งแต่อดีต ถ้ามาเยือนถิ่นสายบุรีแล้วก็ห้ามพลาดที่จะมาลิ้มลองกับ น้ำบูดู
ถ้ามาสายบุรีเนี่ยทุกหมู่บ้านจะขายข้าวยำค่ะ ส่วนที่สำคัญก็คือน้ำบูดูทำอะไรก็ได้ที่เราอยากกินแล้วก็อยากใส่เมนูบูดูความหอมมันก็คือเครื่องปรุงนะคะ ให้มันรสชาติออก เค็มๆหวานๆในตัวของบูดูอยู่แล้วค่ะ พอเติมบูดูลงไปโอ้ ได้เลยทั้งกลิ่นทั้งอะไรนะคะ
เกิดมานี่เป็นครั้งแรกของผมจริงๆครับ ที่ได้สัมผัสเรือกอและของจริงมีขนาดใหญ่และวิจิตรงดงาม แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจ ความประณีตในการทำ เป็น2 วัน 1 คืนที่มีความสุขมากๆครับ สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ ทั้งวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ผู้คน และอาหารที่มีความเฉพาะตัว เป็นสถานที่ที่ผมจะไม่มีวันลืม และต้องกลับมาเยือนอีกครั้งอย่างแน่นอน ปะเสยะวอ สายบุรี